นี้ฮะทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานีนะครับได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ยะลานราธิวาสนำสินค้าภาคใต้ครับขึ้นเหนือมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับในงาน The Best of Southern นะฮะ หลาดใต้เปิงใจกาดเหนือครับ ที่ลานโปรโมชั่นชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นายวันชัยวราวิทย์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ครับท่านเองเปิดงาน The Best of Southern หลาดใต้เปิงใจกาดเหนือ ภายใต้โครงการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากชายแดนใต้ครับประจำปี 2566 โดยมีนางอัมพิกาผางสกุลพาณิชย์จังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมงานเพื่อเป็นการขยายช่องทางการตลาดนะครับในชุมชนตลาดต่างประเทศและการตลาดออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสินค้าเกษตรในพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาส
ซึ่งภายในงานค่ะก็มีกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าจำนวน 60 คูหาด้วยกันนะคะ มีทั้งสินค้าประเภทอาหาร เครื่องดื่ม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายของใช้และของตกแต่ง รวมไปถึงสมุนไพรต่างๆด้วย และยังมีกิจกรรมเจรจาธุรกิจ Business Matching จากพันธมิตรทางการค้า มีการแสดงมินิคอนเสิร์ต กิจกรรมส่งเสริมการขายเพื่อกระตุ้นยอดจำหน่ายสินค้า กิจกรรมลุ้นรางวัลสำหรับท่านที่มาเที่ยวชมงาน ซึ่งจะจัดไปถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะคะ ก็เชิญไปเที่ยวชมกันค่ะ
ครับโอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นสินค้าใน จังหวัดชายแดนใต้นะฮะ3จังหวัดเนี่ยนะฮะมาขายที
ค่ะ ภาคเหนือนะ
่ภาคเหนือเนี่ยฮะอย่างโรตีเนี่ยฮะอาจจะเป็นโรตีมัตตบะนะฮะโรตีที่เป็นคนมุสลิมในการปรุงเนี่ยชาชักแบบนี้นะฮะ แล้วก็สินค้าอีกมากมายเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะน้ำยาปูม้านี่นะฮะเป็นวัตถุดิบจากแดนใต้นะฮะ
ค่ะ สวย